ทนายชาวบ้านทนaiwirat บอกว่าในเมืองไทยมีไหมมีทนายบอกว่ามีผู้หญิงเนี่ยโทรศัพท์มาที่สำนักงานเลยแล้วถามว่าทนายรับคดีทำฟ้องหย่าหรือเปล่า
อืม อืม
คุณทนายบอกว่ารับแต่ต้องดูว่ามีเหตุในการฟ้องหย่าหรือไม่อย่าง
ค่
อ่า
เช่นว่าคู่สมรสมีชู้
ะ
อ่า
คู่สมรสทิ้งร้างหรือจริงๆเนี่ยมีการหย่าเนี่ยในหลายๆกรณีถ้าอย่างนั้นถ้าสามีป่วยอะ
เออ
อืม
ฟ้องได้ไหมอ้าวถ้าสามีป่วยฟ้องได้ไหมคือกฎหมายมีเจตนาว่าอย่างนี้นะคะสามีภรรยาต้องช่วยเหลืออุปการะเลี้ยงดูซึ่งกันและกันค่ะ
อืม
ค่ะ
สามีภรรยาไม่ได้เป็นสามีภรรยากันเฉพาะในเวลาที่มีความสุขความเจริญเท่านั้น
ค่ะ
เวลาเจ็บไข้ได้ป่วยต้องทำหน้าที่อุปการะเลี้ยงดูกันมากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
กฎหมายก็เลยไม่อนุญาตให้ฟ้องหย่า
อ๋อ
อ๋อผู้หญิงบอกเข้าใจแล้วค่ะเข้าใจแล้วค่ะแล้วสามีคุณป่วยเป็นอะไรทนายถาม
อ่า
สามีป่วยเป็นเอดส์ค่ะ
อ๋
อ๋อ
อ๋อ
อ
ทนายบอกเลยบอกว่าเอาอย่างนี้แก้คำตอบไอ้ที่ตอบไปเมื่อสักครู่นี้ใช้ไม่ได้แล้วต้องแก้คำตอบเลยเพราะว่าปัจจุบันโรคเอดส์เป็นโรคที่ยังไม่มีทางรักษาให้หายได้นะคะเป็นโรคติดต่ออย่างร้ายแรงและเรื้อรังซึ่งอาจเป็นอันตรายกับคู่สมรสได้กฎหมายไทย
เออ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ถือว่าเป็นเหตุในการฟ้องหย่าได้
อ๋อ